การตั้งเวลาสลับปิดเปิดนะฮะเพราะว่าผักไฮโดรโปนิกต้องมีการพัก บ้างนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะชุ่มเกินไปทำให้เป็นเชื้อรา นะเราจะตั้งเป็น ถ้าเป็น S คือวินาที นะถ้าเป็น M เราก็เลื่อนเป็น นาทีนะครับ H นี่คือชั่วโมงคง ส่วนมากจะ ผักไฮโดรโปนิกก็จะตั้งเป็นนาที ด้านขวาคือตั้งพ่น นะสมมุติเราตั้งพ่นไว้ประมาณสัก 10 นาทีสมมุตินะครับ นะส่วนมากก็จะประมาณนั้นหรือ 8 นาทีประมาณนั้น 10 หรือ 8 ดูอยู่ที่อากาศนะครับนะ ถ้าอากาศมันร้อนเราก็ถี่นิดนึง นะ สมมติ 10 นาทีพัก 30 นาที ถ้าอากาศมันร้อนเราก็พักสัก 20 นาที นะเราก็เลื่อนไปที่ M นะครับ นะเลื่อนไปที่ M นะ ที่ผมตั้งไปให้ 30 นาที ถ้าอากาศร้อนมาเราก็สัก 20 นาทีก็ได้ครับ นะลองดูที่อากาศนะครับ นะ ลองดูนะครับ 20 นาทีแล้วเราจะตั้งเป็นช่วงก็ได้ นะส่วนมากเราจะตั้งเป็น ไอ้ตัวนี้จะตั้งเป็นตั้งแต่ เช้าแล้วก็ปิดเย็นเลยแล้วตรงนี้ก็สลับ นะเรานี่อาจจะเปลี่ยนได้ใน บางวัน นะแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วเราก็ตั้งถี่นิดนึงก็ 10 นาทีหยุด 20 นะ หรือเราจะ 5 นาทีหยุด 10ก็ได้แล้วแต่นะครับนะใช้ตั้งตัวนี้เป็นหลัก นะเวลาอากาศมันเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับตัวนี้